วันที่17มกราคม2532แต่ว่าวันนี้เป็นการบันทึกในรายการของวันที่13มกราคม2532ขอโทษเป็นรายการบันทึกของวันที่4มกราคม2532คือเมื่อวันที่4บรรดาท่านพุทธบริษัทวันนั้นอาการทางท้องเครียดมาก มาพูดอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะสงสัยว่าการพยากรณ์ต่างๆที่ท่านพยากรณ์ไว้ว่าร่างกายจะดีขึ้นทําไมจะมีอาการปวดอยู่อีกก็ต้องขอตอบว่าขณะที่ท่านพยากรณ์ท่านก็บอกแล้วว่าร่างกายจะดีขึ้นแต่บางส่วนยังเป็นอยู่ร่างกายจะดีจริงๆต้องปรับปรุงกัะถึงสองปีร่างกายจึงจะสมบูรณ์ สำหรับเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านด้านประสาทต,ต่างๆของร่างกายที่ดีจริงๆทุกส่วนดีหมดเหลือวแต่ต่างทางท้องส่วนเดียวเมื่อสมัยก่อนมันเสียทั้งร่างทั้งกายประสาททั้งร่างกายเสียหมดกินกอะไรเข้าไปรำไส้ก็ไม่มีการดูดซึมทุกสั่งทุกอย่าง,งร่างกายทุกอย่างที่จะทำขึ้นมาได้ต้องอาศัยท้ามหาราชช่วย เวลานี้ท้ามราฐท่านก็บเบาคุณคุมเฉพาะภายในเรื่องทางท้องยังเป็นอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าอาการเป็นก็เบาลงน้อยอาการลงมันเป็นจริงๆเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มยังมีอาการเครียดใน,ในตอนนี้แต่กวามจริงรับกลางคืนทั้งคืนเอาศสยไม่ได้เลยจะต,ต้องนอนก่อนหลังเวลาห้าท่มเสมอไปเพราะท้องถ่ายไม่ปกติ มันถ่ายจริงแต่ก็ถ่ายไม่หมดอันนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทก็เป็นเรื่องละกรรมลำบา,จากจุดหนืองกันแต่ไม่เป็นไรส่วนอื่นมันดีได้แล้วมาว่ากันถึงเมื่อววคืนวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองคืนนั้นตอนหัวค่ำคือตั้งแต่สี่โมงเย็นก,นกว่าอาการเครียดจัดในท้องร้อนมากร้อนมาถึงคอร้อนคล้ายไฟลวก ร่างกายสุดโทมเดินไปก็สวนไปเซมาเห็นท่าจะจะจะไม่ไหวแต่จะเรียกใครเข้ามาอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่ามันจะเกิดความลำคาเท่านี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้เกิดประโยชน์นี่คำว่าไม่เกิดประโยชน์ก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ใกล้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็นอนทนทุกขเวทนาไปตามเรื่อง ขณะที่ร่างกายมีทุกขเวทนาอย่างหมักก็มีความรู้สึกว่าความตายเข้ามาใกล้เต็มทีอย่างนี้เราจะมีความประมาทอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเราจะเกาะร่างกายี่ความจริงขึ้นชีว่าร่างกายจิตใจไม่เกาะมานานแล้วถ้าเวทาถามว่าไม่เกาะทำไมยังต้องกินข้าว ก็ต้องขอตอบว,ว่าพระพุทธเจ้าเองทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก่อนใครเวลาที่ร่างกายยังไม่ตายด้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงสเสวยพระกยาเหมือนกันคำว่าไม่เกาะไปให้จิตมันไม่เกาะจิตมันมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตายแน่นอนได้วความตายเข้ามาในไม่ช้านี่แน่เอากันแค่นี้นะ ถ้าจะถามว่าเจ็บไหมก็ต้องตอบว่าเจ็บปวดไหมต้องจอบประปวดกลัวตายไหมถ้าใครจะมาฆ่าให้ตายนี่กลัวถ้ามันจะตายเองกลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตายก็เตรียมตัวเพื่อตายวิธีการเตรียมตัวเพื่อตายก็คือรวบรวมกำลังใจซึ่งมันก็รวมไม่ยากปกติใจมันรวมอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเห็นว่ามันไม่สวยทั้งหมด มันไม่มีอะไรสวยเป็นปกติคนก็ไม่สวยวัตถุก็ไม่สวยอะไรมันก็ไม่สวยจะดูความมั่นคงของคนคนก็ไม่มีความมั่นคงทุกคนก็แก่ไปทุกวันทุกคนก็ต้องตายวัตถุก็มีการสุญสลมร่างกายเราก็จะพังร่างกายเราก็เป็นวัตถุส่วนหนึ่งอันนี้จิตใจไม่ผูกพันมันในลักษณะนี้ จึงตัดสินใจว่าการอยู่ตรงนี้เต็มไปทุกเวทนาถอยออกจากร่างกายดีกว่าก็เลยถอยออกจากร่างกายอย่าลืมนะว่าส่วนใดของบทที่สามและบทที่สองสอนเขาื่นเขาได้ตัวเองก็ต้องทําได้ถอยออกจากร่างกายไปเข้าไปกราบพระท่านก็มีพระอยู่พระใหญ่สองสามองค์ จริงๆแล้สององค์ท่านอยู่เป็นประธานแล้วต่อมาท่านก็นมาอีกรวมทั้งหมดเป็นยี่สิบแปดองค์กราบท่านก็คุยกับท่านว่าสถานที่นี้เต็มไปด้วยความสุขสมารานสุขไม่มีทุกข์ีมีรมเบาต่างๆท่านก็ยอมรับแล้วกราบเรียนถามว่าอยากจะอยู่ต,ตรงนี้ ท่านก็ตอบว,ว่าเธอน่ะมีสิทธิ์อยู่แน่แต่ว่าการเวลายังไม่ถึงขอถึงการเวลาก่อนก็กราบเรียนท่านว่าไม่ได้ลุกล้นเวลาตามที่ปรารถมาก็คิดว่าถ้าบังเอิญร่างกายมันพังวันนี้ก็ขออยู่วันนี้ท่านก็ยอมรับเพราท่านบอก่ร่างกายมันพังจริงก็อยู่ได้เลยแต่แขงคิดว่ามันจะไม่พังทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าร่างกายมันจะต้องดีขึ้น ง,งานข้างหน้ายังมีมากงานที่ให้ทำยังมีเยอะต้องทำเพื่อความสุขของบรรดาปวงชน,นผู้นับถือพระพุทธศาสนาเวลาเขาเข้ามาในเทศหนึ่งให้มีความสุขตามสมควรรายการที่สองเป็นการช่วยกำลังใจเกิดความเรื่อมใสอันนี้มีความจำเป็นต้องทำที่ให้เธอทำเพราะเธอมาจากพุทธภูม งานนี้เป็นานของพุะตะกลมเธอต้องรับภาระก็กราบเรียนบอกว่าภาระอันนี้รับมานานแล้วไม่เบื่อพร้อมที่จะทําทแต่คอยร่างกายดีท่านก็ยืนยันบอกว่าร่างกายต้องดีอยากนี้ไปมันมีทุกขเวทนาเครียดอีกสองสามวันท่านบอกเลยอาการอย่างนี้จะปรากฏอีกสองสามวันเมื่อถึงวันที่ยี่วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาการจะคลายตัวหลังจากวันที่สี่หกไปแล้วจะคลายเรื่อยๆไปแต่คำว่าหายเลยมันยังไม่หายเพราะว่ากฎของกรรมยังมีการบังคับอยู่ยังอยู่ในขอบเขตแต่เบาขึ้นก็ชื่นใจคุยกับท่านครูหนึ่งก็หันมานั่งอยู่ที่บ้านพักเห็นบ้านพักเต็มเลด้วยความสวยสดงงามและสวยมากขึ้นกว่าเก่าเยอะ มีอาการวิจิตพิสดารมากก็มีความสดชื่นมีความสุขมีความสงัดเดินไปดูหลังน้นก็ดีดูหลังนี้ก็ดีเดินบริเวณกว็าตามมันมีแต่ความสุขสงัดเวลาใน,นกับไายก็เรามีคนหลายคนในแดนนั้นเปล่งปลัง่งสวยสดงดงามผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างต่างก็มาเยี่ยมเขาไม่ได้มาเยี่ยมใคร เขามาเยี่ยงความมุ่งหมายอันดับสุดท้ายเขาดีใจว่าอันดับสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกันเขาเขาอยู่ในเขตนี้ท่านพน,นั้นท่านพน,นั้นก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปัญญาเก่าบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นลูกบ้างเยอะแยะทุกคนมีความสุขจากประเดี๋ยวหนึ่งกับปลากุรพระท่านมาทั้งสององค์ ท่านมาถึงก็ประทับบนแท่แทนแท่นเนี่ยไม่ได้ตั้งไว้ในบรรดาแท่นพุทธบริษัทในแดนนั้นมีอะไรพิเศษอีกอย่างหนึง่งถ้าสิ่งใดที่ควรสิ่งนั้นมันจะเกิดเองทันทีทันใดอย่างถ้าจะนั่งตรงไหนเราจะนั่งกับผ้าพ,พื้นเนี่ยเขาบอกไม่ควรต้องมีแท่นรับแท่นจะขึ้นมารับเมื่อท่านมาถึงท่านก็บอกว่าคุณเราไปเที่ยวสำนักพญายมกันเถอะ พ่าเวลานี้มีคนบุคคลสําคัญที่เราจําเป็นต้องช่วยก็อยู่ที่นั่นถามท่านว่าใครท่านบอกไปเถอะฉันจะไปด้วยก็เป็นอันว่าทั้งหมดข็ยกกระโยนยกกระโนกันมาสนักว่าใหญ่ยมมาถึงก็แปลกดว่าคณะท่านท้ามหาราชท่านอยู่เต็มอยู่แล้วเมื่อเข้าไปถึงที่นั่นท่านปัญญายมก็ละไงของท่านเอามารับพระ ขอโทษดื่มน้ำ <c oughs> แล้วก็ท่านกล่าวแล้วท่านก็รายงานบอกว่าวันนี้มีคนสำคัญสองคนที่ผ่านเข้ามาในสำนักของท่านแต่ความจริงไม่น่าจำเป็นจะต้องผ่านแต่ก็ต้องผ่านเพราะเกิดอุบัติเหตุถามท่านว่าใครท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนท่านก็สั่งเจ้าหน้าที่บอกไปนำคนนั้นเข้ามารักคิวมาเลยไม่ต้องรอคิว ใอการสอบสวนนี่เขาต้องรอคิวบุคคลนั้นเข้ามาก็ราวบอกว่าเป็นคนหนุ่มหนุ่มมากอายุประมาณยี่สิบปีเสร็จเร็จเป็นคนขาวโปร่งหน้าตาดีถ้าเดาๆนะก็จริงถ้าไม่เจอหน้าก็จะเดาที่มันมีเชื้อจีนนิดๆจะดูพ่อดูแม่ของเธอก็เป็นคนขาวเป็นคนโปร่งเขาไม่ได้เขาไม่ใช่เชื้อจีน ว่าเข้ามาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทําการสอบสวนไม่เหมือนคนอื่นเขาส่งมาให้พยาโยมเลยพยายมก็ส่งออกมานอกอคอกเอามานอกอคอกที่พวกเรานั่งกันพระธนน่งกันเธอก็ก้มลงกราบพระก็มากราบปฐมมาถ้ากราบทุกทุกท่านกราบรวมที่มาอยู่ที่นั่นเพราะที่นั่นตั้งแต่้าตุมาร่ายึ่นไปเป็นเทวดาและทุกชั้น อ้าญายมท่านก็ถามท่านบอกว่าเธอเน่ะเวลาตายไม่ได้นึกถึงพระหรือเธอคนนั้นก็ตอบว่าไม่ได้นึกถึงขาร,รับท่านถามว่าทําไมจึงไม่นึกถึงเพราะเธอตั้งใจจะเป็นพระใช่ไหมเธอก็ตอบว่าตอนต้นตั้งใจจะเป็นพระครับ <c oughs> ก็เลยถามทนลอยหลังอาตมาถามแทรกนิดหนึ่งเ <c oughs> ขาบอกว่าคอยเธอเล่าประวัติความเป็นมาที <c oughs> เธอก็เล่าประวัติความเป็นมาว่าเธอาอายุ23ปี <c oughs> ตั้งใจจะบวชพ่อกับแม่เตรียมเครื่องครบชุดแล้วอีกสองวันจะถึงวิธีเข้าอ,อุปสมบทเธอก็ตั้งใจแน่ๆว่าจะบวชสักหนึ่งพรรษาเป็นอย่างน้อยหรืองวิฉะนั้นก็ถึงสามพรรษาถ้าสามารถบวชได้ตลอดก็จะบวชตลอดพ่อแม่ก็ไม่ญาติแล้ว เธอที่กะไว้น้อยก็หมายความกะไว้น้อยจะตั้งหน้าตั้งตาทาความดีให้มาก <c oughs> คิดว่าเป็นสาแรกจะเป็นภาษาฝึกฝนตนเองให้ตั้งอยู่ในขอบเขตของวระธรรมวิน,นัยถ้าสามารถทรงตัวได้ก็จะอยู่ทั้งสามบรรษาถ้าสามบรรษาไปแล้วถ้าไม่สื่อจิตใจพร้อมเต็มเปี่ยมเต็ม,เมใจในการอยู่มีธรรมปีติพอสมควรก็จะอยู่ตลอดชีวิตเธอตั้งใจไวอ้อย่างนั้น แต่ว่าก่อนจะตายจริงๆออกไปทางหลังบ้านไปเพื่อจะหาเพื่อนเวลานั้นถูกงูเห่ากัดงูเห่ากัดพิษมาแรงแรงขระตังกายมันเจ็บปวดมากเธอจะบอกงังน,นตอนนั้นไม่เน้นึกถึงอะไรเลยอาการที่คิดว่าจะบวดก็ไม่เน้นึกถึงพระก็ไม่นนึกถึงมันมีแต่ปวดอย่างเดียว ในเมื่อมันมีใจปวดอย่างเดียวเขารักษาเท่าไรก็ไม่หายใน,นที่สุดไม่ใช้าก็ตายไม่ทันข้ามคืนเธอก็ตายเวลาที่ตายก็รากลว่าพบคนสี่คนน่งแ,ง,งแดงขมแดงเธอก็ชี้ไปที่เทวดาสี่องค์ก็เลยบอกว่าท่านทั้งสี่องค์นี้ไปรับครับ <c oughs> เวลาไปรับท่านก็รับด้วยดีให้เดินตามมาเฉยๆ <c oughs> ไม่มีการบังคับไม่มีการขเข็น มาถึงก็มารอการสอบสวนยุทธนี้สามวันของมนุษย์และเพื่อคุณเจ้าก็มาวันนี้ผมดีใจมากจิตใจผมอยากจะบวชพระแต่ผมก็ไม่ได้บวช <c oughs> แต่วันนี้ผมมีโอกาสได้นำมัสการพระที่มีความสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาทั้งสององค์ท่านที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตัวอัตมานะมีพระอีกสององค์ ที่มีความสําคัญมากในพื่ศาสนาเธอหันเพอเธอหันไปกราบเธอไม่กลับพระท่านก็ย,ยิ้มแล้วเธอก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเขาจะนําไปไหนก็พร้อมจะไปเขารับในเมื่อได้มีโอกาสได้กราบพระที่มีความสําคัญตามความตั้งใจแล้วพร <c oughs> ะยายยมเธอก็บอกว่าอาน,นิสงส์ในการบวชของเธอมีอ การเข้ามาที่นี่มาด้หมายความไม่ต้องไปนรกทุกคนเป็นดินแดนที่ช่วยคนไม่ต้องการให้ลงนรกถ้าใครคนใดคนหนึ่งนึกถึงบุญอย่างใดอย่างหนึง่งแม้แต่อย่างเดียวได้ที่นี่ก็ปล่อยไปสวรรค์ก่อนหลังจากนั้นเกระทายาจงก็บอกว่าตอนนี้ไปหมดภาระของฉันหน้าที่การควบคุมเธอไม่มีตอนนี้ไปเธออิสระ ไปได้ตามกำลังบุญของเธอมัรดาแทนพุทธบริษัทเพราะว่ายายมพูดทำนั้นร่างกายของเธอเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนจากความเป็นคนเป็นเทวดามีความสวยสดงดงามมากมีชด,ดาแหลมเปียบสดทรงดีหน้าตายิ้มแยม้มแจใสมีความสดชื่นหลังจากนั้นไปก็มีเทวดาสี่องค์อีกเซวต่างหากแต่งตัวสวยงามมากมีชด,ดาพร้อม พร่พาบไิยับก็นำเธอไปส่งที่วิมอของเธอบนสวรรค์ชั้นดาวไปึงสเทวโลกเวลานั้นพระถึงก็ไปด้วยทุกคนก็ไปเทวด,ดาก็รู้สึกแห่ไปเป็นขบวนวิมอของเธอกว้างใหญ่ไพศาลมากมีความสุขดสดงงานเป็นพิเศษหลังจากนั้นมากิจการเรียบร้อยแล้วพระถึงวัดถามพระเป็นบอกว่าการคนที่คิดจะบวช <c oughs> แต่เขายังไม่ได้บวชอารมณ์นี้เป็นมหากุศลนใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่กราบเรียนถามว่าอน,นิสงการบรรพชาอุปสมบทการบญชาเขาจะได้ไหมท่านก็ตอบว่าการโอออน,นิสงุปสมบทการบัชาบรญพชาเนี้เขาได้สบรรมบูรณ์แบบกราบเรียนทาน่านว่าด้วยความสงสัยจริงๆความสงสัยจริงไมไ่พูดกับท่านนะนี่พูดให้ท่านหลายฟังว่าตมาน,นี่สงสัยว่าคนมันยังไม่ได้บวช จะได้ที่สงฆ์มรชาครบเทวนมันคนบวชไหมท่านบอกได้ครบเขาตั้งใจว่าจะบวชแล้วเขามีการเตรียมการแล้วทุกอย่างตลอดทั้งการตัดสินใจเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าบวชปีแรกจะทําให้ดีที่สุดถ้าดีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะอยู่ให้ครบสามปีถ้าสามปีดีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะอยู่ตลอดชีวิต เขาตัดสินใจเด็ดขาดนี่ถือว่าหบดใจแล้วหบดแต่ร่างกายแต่ใจไม่โบดนี่ลงนรกนับไม่ทวนแต่คนที่โบดใจร่างกายยังไม่โบดไปสวรรค์ปณิพันธ์นับไม่ทวนเหมือนกันเมื่อท่านตัดอย่างนั้นก็หมดสงสัยก็รงความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องนี้ก็ไม่ต้องคุยกันมากเป็นได้เพียงบอกว่าคนที่ตั้งใจจะทำบุญ ทุกคนตัดสินใจแล้วว่าทำบุญอันนี้สงย่อมได้อย่างเปสการีพิดาเธอทำบุญแล้วคนนั้นทำบุญแล้วนิสาธกีเทพบิดาเตรียมแล้วแต่ยังไม่ได้ทำบุญตายจากความเป็นคนเป็นนางฟ้าทันทีมีวิมานอยู่ทันทีสำหรับคนที่ตั้งใจจะบวชก็เป็นการบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาพร้อมแล้วในการบวช ไม่จะสักแต่ว่าคิดว่าจะบวชแต่การบวชไม่ได้บวชตามประเพณีการบวชตามประเพณีนี้ไม่แน่ในอานิสสงตัดสิ้นใจตามนี้แล้วพระจำบอกนิสงสมบุ์แบบนี่เป็นรายที่หนึง่งต่อมาท่านพระาำบอกกลับไปที่เดิมใหม่ไปที่สำนักปัญญายมก็กลับมาอีกเวลานี้เวลาเหลือแปดนาทีบรรดาท่านพุทธไว้ับ มาถึงแล้วพญยายมก็รายงานบอกว่ายังมีคนที่มีความสําคัญอีกคนหนึ่งก็เรียนถามนั่นบอกว่าถ้าคนนั้นเป็นใคร <c oughs> ถ้าการนาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขาโปรง่งรูปร่างหน้าตาดีอายุสี่ขวบออกมาจะบอกว่าเด็กหญิงคนนี้เป็นโรคท้องร่วงตาย <c oughs> ตายเมื่อวานนี้เองเพิ่งตายใหม่ๆอยู่ไม่ไกลนักถามได้บอกว่ามีความสำคัญยังไงได้บอกว่าเป็น,นหน้าที่ของพระท่านจะบรรยาย <c oughs> ก็เมื่อนำเด็กหญิงคนนี้มาแล้วเด็กหญิงนี้มาก็เข้าไปไหว้พระท่านเธอไหว้เรียบร้อยจริยาดีมากสงบสงบเยี่ยมเรียบร้อยก็อันมาไหว้แต่มา ร้องก็ไหวเทวด,ดาทั้งหลาย <c oughs> หลังจากนั้นต่เด็กจางถามเด็กเล็กคนนี้ว่าหนูเกิดที่ไหนเธอก็ตอบว่าเกิดไม่ไกลจากวัดท่านเทหรารเจ้าค่ะระยะทางไม่เกินร้อยกิโลเมตรความจริงเธอบอกจังหวัดบอกบ้านที่อยู่เหมือนกันกรบรรดาท่ทนพุ้บริษัทแต่ว่าตามระเบียบเสียงมาบอกว่าสงวนไว้ อย่าบอกที่อยู่แน่นอน <c oughs> เราไม่ใช่พระโมคคัลลา <c oughs> ขอโทษวันนี้กระดาบไใหม่มากคอแห้งทรงหลังนี่ <c oughs> ก็เป็นว่าถามว่าหนูเป็นโรคอะไรตายเธอบอกเป็นโรคท้องร่วงตายถามว่าหนูื่อขนาดที่ตายหนูคิดอะไรเธอตอบว่าหนูเคยไปถวายสังฆทานกับแม่ หนูเคยไปเจริญกรรมาฐานกับแม่พอเธอพูดเท่านี้ก็ตกใจ <c oughs> ในด้เลืกอกขึ้นได้เ,เห็นภาพเด็กเล็กๆอายุประมาณสี่ปีถ้าทางสุภาพเรียบร้อยทำงานทุกสั่งทุกอย่างเรียบร้อยมาก <c oughs> ทุกอย่างที่ทำาอ,อกมาแล้วทุกอย่างปกติหมดไม่มีอะไรต้องเตือนกันอย่างที่ว่าหนูน้อยคนนี้ทำไมย,ยุอายุน้อยนัก แล้วถามว่าเวลาหนูจะตายหนูคิดอะไรเธอบอกว่าเวลาก่อนที่กรามะก่อนป่วยเนะี่ชอบเจริญกรรมฐานไปเที่ยวน่นไปเที่ยวนี่แต่เวลามันป่วยจริงๆก็นึกไม่ออกท้องมันเดินมากมันร้อนในท้องแล้วก็ปวดท้องมากทิก็คิดอยู่แค่ปวดท้องอย่างเดียวเื <c oughs> ่อถึงเวลาจะตายดีเสียงตึงตังคงคลามตกใจนิดหนึ่ง ก็เอาจากร่างเห็นลุงทั้งสี่ลุงไปเยืนรับลุงคนหนึ่งจะนอนสี่องค์ก็ออกเขาเอาอ้มออกตอกหนูไปก็ลงเถอะลุงจะมารับไปลุงใจดีหนุอลุงอุ้มหนูหนูก็กอดคอลุงลุงก็นํามาหาลุงใหญ่แล้วลุงใหญ่ให้ไปพักตันโน้นในตุ่มคนตุ่มคนที่พักไม่ได้พักแบบทรไมนเขาไม่มีโซ่ไม่มีโซนเป็นอิสระทุกอย่าง มีความสุขพอสมควรแต่ไม่มีอาหารกินก็ถามพระแต่ว่าเด็กคนนี้มีความสําคัญหรือถ้าบอกมีความสําคัญมากเพราะเด็กคนนี้ถ้าอยู่ต่อไปเบื้องหน้าถ้าอยู่เป็นมนุษย์นะก็จะสามารถตัสดสังโยชน์ห้าได้ฟังแล้วอายเด็ก ว่าไอ้หนูน้อยตัวเล็กๆเท่านี้ต่อไปเบื้องหน้าเธอจะตัดสัญญอดได้รูปร่างหน้าตาเธอก็สวยชดเสงก็ดีแต่ว่าที่จะจําเป็นต้องตายนี้พระบุญช่วยให้ตายพอท่านตัดแบบนั้นก็ตกใจยิ่งกราบเรียนถามว่าเป็นเพราะอะไรบุญช่วยอาจจะมีชีวิตอยู่นานท่านก็บอกบุญช่วยบุญคือที่ที่จะสามารถตัดสัญญอดได้จะมันมีสองด้ายการคือว่าหนึ่ง อธิสงเต็มพร้อมในการตัดสัยญอกและประการที่สองเธอขาดอธิฐานบาร,รมีถ้ามีอธิฐานบาร,รมีหวังตั้งใจพุทธิพนามนมาในชาติก่อนม่เสมอเสมอเธอจะยังไม่ต้องไม่ตายเพราะว่าเธอจะสามารถอยู่ตัดสัญญอดได้แต่ว่าเธอขาดอธิฐานบาร,รมีในเมื่อขาดอธิฐานบาร,รมีรูปร่างหน้าตาเธอก็สวยทรดทรงก็ดีกิริยาก็เรียบร้อย ฐานบิดามันดาก็ดีย่อมไปที่ต้องตาต้องใจของคนแค่นั้นกามมคุณสามารถจะเบียดเย็นเธอซึ่งจะไม่หาจะไม่สามารถมีโอกาสเขาตัดสังยชน์ได้เมื่อบุญใหญ่เห็นว่าไม,ม่มีมีความสำคัญอย่างนี้เข้ามาตัดให้เธอตายถามว่าเธอตายเสร็จแล้วเธอสามารถจะตัดสัญญาห้าแปรกการได้ไหมท่านก็บอกว่าตัดห้าไดแล้วก็ตัดจิตได้ด้วยต่อไปข้างหน้าเท่าอะไร าการเกิดเป็นเทวดาห,หรือเป็นปมหรือเป็นนางฟ้าก็ตามมีโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลต่อเทวดากับปมนี้ฟังเทศจากพระอริยเจ้าก็ตามฟังเทศจากพุทธเจ้าก็ตามบรรลุมรคนับไม่ถวนมากกว่าคนเด็กคนนี้ตายด้วยกำลังกุศลด้วยกำลังกุศลสนับสน,นุนยิ่งมีความจำเป็นต้องมารับในการมารับวันนี้ก็มาครบถวนอย่างฉัน เป็นต้นศาสนาตัวท่านนัมพยาตมานะเป็นต้นศาสนาก็ท่านก็มารับล้วอริยะสาวกที่เป็นอรหันต์ก็มามากเป็นสิกานาคามีก็เยอะเป็นสกิทาคามีก็เยอะเป็นโสดาบันก็เยอะเป็นเทวดาหรือภูมิชานโลกีก็มากรวมความว่ามาพร้อมกันทั้งหมดอย่างนี้บุญเธอใหญ่จึงต้องมากันในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าก็ตามเป็นเทวดาก็ตามเธอต้องเป็นนางฟ้า บุญบาร,รมีนี้ส่งผลให้เธอเป็นคนที่ไม่ประมาทจะสามารถปฏิบัติตักกิเลสเป็นสมุทเทตระหารได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาพูดกันเรื่องความตายอีกแต่าตายดีคนแรกตั้งใจจะบวชตายแล้วก็ดีเด็กน้อยคนนี้แม้จะเป็นเด็กเล็กเคยเห็นถวาไว้สังฆทานเป็นปกติมากับแม่ขอเดียวหมายความว่าต้องขอไปสระ พ่อกับแม่ถวายแล้วเธอต้องถวายพิสะาเป็นส่วนตัวน้วเด็กหญิงวันนี้เจริญกรรมฐานคล่องมากเคยเรียกมาถามจำหน้าได้เนี่ยอยู่ใกล้ๆไหม่ไกใครนะก็ไม่เกินร้อยกิโลเมตรเคยเรียกมาถามเธอเวลานั้นมีวันหนึ่งมีคนเขาเกิดสงสัยในการเห็นนัน่นเห็นนี่เห็นมเห็นสวรรค์นรกสงสัยสวรรค์นรกกับมโลกตายแล้วมีเกิดจริงไหม ก็เลยเรียกเด็กคนนี้มาถามเธออธิบายได้ช่องมากถามเธอต้องทังวิธีปฏิบัติเธอได้อะไรบ้างเล่าให้ฟังทีเธอก็เล่าให้ฟังตามที่เธอพบมาทุกอย่างเป็นเหตุให้ผู้ใหญ่คนนั้นในขณะนั้นหมดสงสัยแล้วเพิ่มแลเพิ่มสงสัยก็ไม่ทราบเธอก็เลยนิ่งอรามบันดาท่านพุทธริษัทช,ชายหญิงอย่าพูดต่อไปก็ไม่ไหวแล้วขอทุกท่านถือว่าการปฏิบัติตามที่เขาผ่านมาแล้วนี่นะ เรื่องนีกล่าวมาแล้วนี่เป็นประโยชน์ถ้าว่าท่านจะนําไปใช้บ้างก็จะดีในที่สุดนี้เวลาหรือไม่ถึงครึ่งนาทีบรรดาท่านพุทธไวสัต์ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี